สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน ผมบัณฑิตเจ้าหน้าที่จากกรมส่งเสริมการเกษตรเองนะครับ ทุกท่านคงจะเคยประสบปัญหาต่างๆเหล่านี้ใช่ไหมครับ ภัยแล้งฝนไม่ตกตามฤดู ไม่มีน้ำเพียงพอต่อการเพาะปลูก ดินไม่ดี ปัญหาโรคและศัตรูพืชต่างๆในพืชที่ปลูก ผลผลิตล้นตลาด ราคาผลผลิตตกต่ำและปัญหาอื่นๆอีกมากมาย ปัญหาที่ผมกล่าวมานี้ หลายปัญหาตัวเกษตรกรเองไม่สามารถที่จะควบคุมได้ทั้งหมด เราสามารถที่จะหลีกเลี่ยงผลกระทบจากปัญหาเหล่านี้ได้ ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการเพาะปลูกของเรา โดยทำการเกษตรอย่างยั่งยืนตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งไม่เพียงแต่จะช่วยลดผลกระทบจากปัญหาเหล่านี้ แต่ยังช่วยทำให้พี่น้องเกษตรกรอยู่ดีกินดี และพึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืนอีกด้วยนะครับ การทำเกษตรอย่างยั่งยืนตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงนั้นคืออะไร และมีข้อดีอย่างไรบ้างนั้น ตามผมมาเลยครับ เศรษฐกิจพอเพียงระดับเกษตรกร เป็นการทำการเกษตรที่เน้นการพึ่งพาตนเอง ใช้ความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการที่ดิน แหล่งน้ำ และกิจกรรมการเกษตรมีความหลากหลาย ในไร่นามีกิจกรรมที่เกื้อกูลกัน ตลอดจนการผสมผสานกิจกรรมการปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ และประมงในพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เสริมรายได้และลดต้นทุนการผลิต การทำการเกษตรในรูปแบบนี้ เมื่อเกิดสภาวะแห้งแล้งขาดแคลนน้ำ พืชหลักเสียหาย พืชชนิดอื่นทนแล้งในสวนก็ยังสามารถเก็บเกี่ยวได้ สร้างรายได้ทดแทนพืชหลักที่เสียหายไป หรือบางครั้งมีผลผลิตออกมาเป็นจำนวนมากๆพร้อมกัน ก็ส่งผลให้ราคาผลผลิตตกต่ำ แต่ก็ยังมีพืชชนิดอื่นที่ปลูกแซมไว้ สามารถขายสร้างรายได้ทดแทน ช่วยเพิ่มรายได้ และกระจายรายได้อย่างสม่ำเสมอตลอดทั้งปี โดยไม่ต้องนั่งรอแต่รายได้จากพืชหลักเพียงอย่างเดียว และยิ่งกว่านั้น การเลือกปลูกพืชที่มีความเกื้อกูลกันในแปลง ยังเป็นทางเลือกที่ดีในการประหยัดต้นทุนการเพาะปลูก และเพิ่มคุณภาพให้กับผลผลิตได้อีกด้วย รูปแบบระบบเกษตรกรรมยั่งยืนมีรูปแบบหลักๆที่ชัดเจน และเป็นที่เข้าใจทั่วไปได้แก่ เกษตรผสมผสาน เน้นกิจกรรมการผลิตมากกว่า 2 กิจกรรมขึ้นไปในเวลาเดียวกัน และกิจกรรมเหล่านี้เกื้อกูลซึ่งกันและกัน เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้มากขึ้น จากการใช้ประโยชน์ของที่ดินที่มีจำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุด เกษตรอินทรีย์ เน้นการผลิตที่ไม่ใช้สารเคมีหรือสารสังเคราะห์ มีการผลิตสารชีวภาพไว้ใช้เอง มีความปลอดภัยทั้งกับตัวเกษตรกรเองและผู้บริโภค และสามารถลดต้นทุนในการผลิตได้อีกด้วย เกษตรธรรมชาติ เน้นการทำการเกษตรที่ไม่รบกวนธรรมชาติ ไม่ใช้สารเคมี ใช้พืชคลุมดิน ใช้ปุ๋ยพืชสด เกษตรทฤษฎีใหม่ เน้นการจัดการทรัพยากรน้ำในไร่นาให้เพียงพอ เพื่อผลิตพืชอาหารเพื่อบริโภคและจำหน่าย ส่วนที่เหลือเพื่อสร้างรายได้ วนเกษตร หรือไร่นาป่าผสม เน้นการมีต้นไม้ใหญ่ และพืชเศรษฐกิจหลายระดับที่เหมาะสมกับแต่ละพื้นที่เพื่อการใช้ประโยชน์ เป็นการคงอยู่ร่วมกันของป่าและการเกษตร ทั้งยังเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพอีกด้วย จ่าสิบเอกไพฑูรย์พ้นธาตุเกษตรกรตำบลเขา30 อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว เป็นเกษตรกรที่นำเอาหลักเกษตรยั่งยืนนี้ไปปรับใช้จนประสบความสำเร็จ โดยเกษตรกรท่านนี้แบ่งพื้นที่ออกเป็นส่วนๆเพื่อปลูกพืช และทำกิจกรรมทางการเกษตรที่หลากหลาย มีความเกื้อกูลกันในพื้นที่ พื้นที่ส่วนหนึ่งใช้ปลูกข้าว ผลผลิตที่เหลือจากการบริโภคและจัดเก็บไว้เป็นเมล็ดพันธุ์แล้ว จะนำไปจำหน่ายเป็นเมล็ดพันธุ์ให้กับเกษตรกรรายอื่นๆ รวมทั้งนำไปสีและบรรจุถุงจำหน่าย แบ่งพื้นที่อีกส่วนปลูกผักปลอดสารพิษ เช่น ถั่วฝักยาว บวบ น้ำเต้า ฟัก แฟง มะนาว มะเขือ ชะอม คะน้า เป็นต้น โดยผักเหล่านี้สามารถเก็บขายสร้างรายได้ทั้งรายวัน รายสัปดาห์ หรือรายเดือน โดยมีคนมารับซื้อถึงสวน ปลูกไผ่ชนิดต่างๆไว้รอบขอบบ่อ เพื่อใช้รากยึดหน้าดิน ป้องกันการกัดเซาะ และยังใช้ประโยชน์ได้อีกหลายอย่าง เช่น ตัดขายลำต้นและหน่อ ใช้ใบไผ่เป็นส่วนประกอบในการทำปุ๋ยหมัก มีการปลูกพริกไทยสามารถใช้ประโยชน์เป็นสารไล่แมลง และเก็บผลผลิตจำหน่ายได้สัปดาห์ละ2 ครั้ง ปลูกต้นกล้วย ซึ่งสามารถให้ผลผลิตหลายอย่าง ทั้งผลกล้วย หัวปลี ใบตอง และยังสามารถนำลำต้นมาสับทำเป็นอาหารสัตว์ พื้นที่อีกส่วนขุดสระน้ำเลี้ยงปลา และยังสามารถนำน้ำไปใช้ปลูกพืชได้อีกด้วย พื้นที่อีกส่วนปลูกพืชไร่ต่างๆ เช่น ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ มันเทศ ถั่ว มันสำปะหลัง โดยปลูกหมุนเวียน ผลผลิตส่วนหนึ่งใช้ในการเลี้ยงสัตว์ และอีกส่วนจำหน่ายเป็นรายได้ มีการเลี้ยงหมู โดยใช้ผลผลิตทางการเกษตรที่เก็บเกี่ยวได้เป็นอาหาร มูลของหมูก็สามารถนำกลับเป็นปุ๋ยใช้กับพืชต่างๆ เมื่อหมูโตก็นำมาเป็นอาหารหรือจำหน่ายสร้างรายได้ต่อไป จะเห็นได้ว่าการทำเกษตรแบบยั่งยืนของเกษตรกรท่านนี้ เป็นการผสมผสานมีความเกื้อกูลกันของกิจกรรมทางการเกษตรหลายๆอย่าง ทำให้เพิ่มรายได้จากผลผลิตที่มีหมุนเวียนต่อเนื่องทั้งรายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน จนถึงรายปี และลดรายจ่ายจากการใช้ผลผลิตจากกิจกรรมการเกษตรต่างๆ มาเกื้อหนุนกัน เริ่มสนใจกันแล้วใช่ไหมครับ งั้นเรามาเริ่มปรับเปลี่ยนมาทำเกษตรแบบยั่งยืนกันเถอะครับ เริ่มต้นง่ายๆ เพียงแค่ขอคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรที่มีอยู่ทุกตำบลทั่วประเทศได้เลยครับ